บอกเลยครับว่าทุกครั้งที่มีอะไรมาส่งแล้วกล่องมันดีไซน์สวยๆหรูๆแปลกใหม่แบบนี้นะครับ มันชอบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรา ใช่ครับ Motorola กลับมาแล้ว RAZR ห้าจี ครับ เงียบหายไปนานนะครับ รอบนี้ Motorola กลับมาแบบจัดเต็มนะครับ ด้วย RAZR ห้าจี สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัวและวางขายในตลาดอเมริกาแล้วก็ยุโรปไปนะครับ เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายใต้กล่องที่สวยหรูเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ อ่านี่คือตัวเครื่องนะครับ RAZR นะครับ ฝาพับรุ่นใหม่ล่าสุดที่รอบนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟน Android เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกล่องภายในนี่ก็หรูหราไม่แพ้กันนะครับ มาดูที่กล่องก่อนดีกว่า ยังไม่อยากให้ดูเครื่อง มาดูนี่ก่อน เนี่ยครับหยิบขึ้นมาปุ๊บนึกว่ากล่องแว่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็น กล่องผ้านะครับที่เก็บอุปกรณ์ภายในเอาไว้นะครับ ซึ่งภายในก็จะมีตั้งแต่นะครับหัวชาร์จนะครับ Moto Power นะฮะแล้วก็มีส่วนของสาย ยู เอส บี Type C นะครับแถมมาให้เข็มจิ้มซิม นี่นะครับแล้วก็ หูฟัง Type C เอ๊ะเฮ้ยมัน สามจุดห้า นะ อ๋อแต่ว่ามันจะมีตัวนี้อยู่นะครับก็คือตัวแปลง จาก Type C เป็น สามจุดห้า ให้ด้วยนะครับผมอันนี้ที่ชาร์จเหมือนยังเป็นของเมืองนอกเลยนะครับแต่ว่า ต้องเราดูว่าตอนนี้ขายไทยเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนหรือว่าแถมตัวหม้อแปลงให้หรือเปล่าครับตัวนี้เป็นที่ชาร์จ Turbo Power นะครับนี่แหละอุปกรณ์ภายในกล่องของตัว Moto RAZR ห้าจี นะครับคราวนี้มาดูตัวเครื่องของ RAZR ห้าจี กันนะครับ มาแล้วครับผม Moto RAZR ห้าจี นะครับสมาร์ทโฟนจอพับต้องบอกว่าอันนี้เป็น gen ที่สองนะครับคือตอนแรกที่ Motorola เปิดตัว RAZR ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่น สี่จี อยู่นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็จะมีขายแค่ในอเมริกากับบางประเทศเท่านั้นรอบนั้นราคาเปิดตัวมาแรงมากแต่ว่ารอบนี้นะครับเปลี่ยนสเปคใหม่อัปเกรดชิปเซ็ตนะครับพร้อมกับรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับกับเจ้า RAZR ห้าจี ตัวนี้นะครับตัวเครื่องของ Moto RAZR ห้าจี นะครับให้ดูรูปทรงลักษณะก่อนกับมือถือฝาพับครับ RAZR กลับมาแล้วแฟนโมโตหลายคนเชื่อว่าคงจะรู้สึกแบบเหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปสู่ความคลาสสิกครับของ RAZR สมาร์ทโฟนที่เคยขายดีที่สุดในโลกนะครับซีรีส์นี้เลย ด้านนอกมีหน้าจอขนาด สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับเป็นทัชสกรีนสามารถใช้งานได้เหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม power อยู่เล็กๆนะครับส่วนด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นบริเวณของฝาพับก่อนนะครับกลไกอยู่ภายในนี้แหละซึ่งกลไกของโมโตต้องบอกว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นเพราะว่าเวลากางออกมาแล้วมันไม่มีรอยพับกลางจอแต่ยังไม่ดูครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นก่อนนะครับ ด้านล่างของหน้าจอตรงนี้มันจะมีกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ไฟ แอล อี ดี Flash นะครับ พร้อมกับช่องไมโครโฟน ซึ่งเดี๋ยวพอดูไปเรื่อยๆจะรู้สึกงงว่าทำไมมีไมโครโฟนหลายตัวมากมาย ต้องบอกว่า Moto RAZR ห้า จี เนี่ยใส่มาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนนี้พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วทั้ง ยู เอส บี พี ดี แล้วก็ Moto Power นะครับ อันนี้เป็นถาดซิมนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านนี้เป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียง แล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องครับ เงามันวาวเหมือนกันพร้อมกับโลโก้ Razer ด้านล่าง ส่วนของโลโก้โมโตตรงนี้ใช้เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วย คราวนี้ก็ถึงเวลากับการเปิดฝา Razr แล้วครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่ารอยพับกลางจอไม่มี ไม่มีจริงๆครับ ไม่มีเลย คือคุณลากนิ้วผ่านไปอ่ะ จะไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ช่วงกลางจอ คือมีความรู้สึกแตกต่างกับจอพับของยี่ห้ออื่นนะครับ เห็นไหมเพราะว่าตัวกลไกตรงนี้กับบานพับของโมโตกับที่เขาดีไซน์ออกมานั้น มันจะเป็นการหุบเอาจอเข้าไปข้างในนะครับทำให้ส่วนที่ต้องมีการเหมือนกับพับหรืองอมากที่สุดเนี่ยมันถูกเก็บเข้าไปนะครับ มันก็เลยไม่มีรอยตรงกลางจอนั่นเองนะแต่เวลาส่องดูนะครับ หรือว่าเวลาลูบนิ้วผ่านเนี่ยมันจะมีส่วนที่เหมือนกับเป็นชั้นนิดนึง ซึ่งนี่แหละเป็นกลไกที่ทำให้ตัวกลางจอนั้นไม่เห็นรอยพับนะครับ แต่เหมือนกับว่าจะมีรอยเล็กๆอยู่บริเวณขอบจอบนกับล่างเล็กหน่อย ซึ่งน่าจะเป็นส่วนของระบบฝาพับนั่นเองครับ พอเปิดจอมาปั๊บนะครับโหสีสันสวยงามนะครับผมหลายคนจะถามว่า เฮ้ยทำไมจอมันเรียวยาว เพราะว่าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ Cinema Vision นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เป็น เอช ดี Display นะครับผม ซึ่งตัวสเกลหน้าจอเนี่ยจะเหมาะกับการชมภาพยนตร์นะครับ คุณจะดูหนังดูพวกคลิปสตรีมมิ่งหรือว่าพวก Netflix เนี่ยก็จะเป็นสเกล ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เหมือนกับโรงหนัง ซึ่งตัวของหน้าจอนะครับจากที่ลองสัมผัสมามันก็มีความแข็งอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็เหมือนกับจะมีฟิล์มอยู่ด้วยซึ่งตัวฟิล์มที่อาจจะมีการแปะทับไว้นะครับ อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่าส่วนนี้อาจจะมีพวกรอยขีดข่วนจากการที่เราใช้งานได้เหมือนกัน อย่างเช่นพวกของมีคมหรือว่ารอยเล็บ เพราะว่ามันเป็นชั้นฟิล์มที่ปิดทับตัวของหน้าจอ Razr นั่นเองนะฮะ แล้วก็วัสดุของตัวเครื่องนั้นเผื่อใครกลัวว่า เอ๊ะ มันทนทานหรือเปล่า การพับหน้าจอ พับบ่อยๆจะพังไหมนะครับ อันนี้ test มาแล้วกับโรงงานของ Motorola นะครับ คือ สองแสน ครั้ง พับไปเลย สองแสน ครั้งยังไม่พังนะครับ เราก็พับเล่นไปพับ
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ
ไม่พังอ่ะ เปิดได้สบายๆนี่นะครับ ซึ่งด้วยความทนทานครับ นอกจากบานพับที่แข็งแกร่งพับได้เป็นแสนๆครั้งแล้วเนี่ย ตัวเฟรมจะทำจากอลูมิเนียมด้วยนะครับ แล้วก็กระจก ด้านหน้าหลังก็เป็น ทรี ดี Glass ครับ ทนต่อรอยขีดข่วน มาถึงสเปคของ Moto RAZR กันบ้างนะครับ หน้าจอด้านในนั้นเมื่อกางออกมาแล้วขนาด หกจุดสอง นิ้ว เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวชิปเซ็ตนั้นใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ และก็หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ซึ่งตัว Memory เนี่ยไม่สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าตัวถาดซิมของ Moto RAZR ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบซิมเดียวนะครับ พอเสียบใช้งานปุ๊บนะครับ ต้องบอกว่าในไทยเนี่ยตอนนี้รองรับ ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เสียบปุ๊บขึ้น ห้าจี ปั๊บไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นก็แปลว่า Moto RAZR ห้า จี นะครับ จะรองรับการใช้งาน ห้าจี ในไทยตั้งแต่วางขายเลย ส่วนใครใช้งานแบบ
Okay.
สอง ซิมก็ต้องบอกว่าตัวของ RAZR ห้า จี เนี่ยจะรองรับการใช้ซิมที่ สอง ด้วยการยิง eSIM เข้าไปฝังในตัวเครื่องนะครับผม อาจจะต้องติดต่อที่ศูนย์บริการอีกทีนึงว่าเครือข่ายไหนบ้างที่จะรองรับการใช้งาน eSIM บน Moto RAZR ห้า จี เครื่องนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ภายในนะความจุ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จเร็วผ่าน Moto Power สิบห้า วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี พี ดี สิบห้า วัตต์ด้วยเช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าแฟนโมโตหลายคนชอบกันก็คือเรื่องของตัว Android ครับ Motorola เนี่ยแทบจะใช้ Pure Android เลยนะครับ เหมือนกับพวก Android One หรือว่าเป็น Pixel เลยก็ว่าได้ เพราะว่าแทบจะไม่ไปยุ่งกับการทำงานแอปต่างๆ เรียกว่า Google ให้อะไรมาก็มาแบบนั้นเลยนะครับ ไม่มีการไปเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ ก็จะมีแค่ตัวของแอปกล้องที่มีของ Motorola เองนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ฟีเจอร์อย่างพวก Moto Action พวกนี้เนี่ยยังกลับมาให้ใช้งานใน RAZR ตัวนี้นะครับ ไม่จะเป็นการ นี่คืออะไรครับแฟนโมโตรู้สับเครื่องเพื่อเปิดแฟลชครับ สับอีกทีนึงแฟลชดับ มีอะไรอีก พลิกเครื่องเปิดกล้องครับ และก็อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับว่าตัวหน้าจอด้านนอกของ Moto RAZR ห้า จี เนี่ยไซส์มันใหญ่ สองจุดเจ็ด นิ้ว เราสามารถใช้งานอะไรได้หรือเปล่า ตัวหน้าจอก็จะมีการแสดงเวลาครับสัญญาณแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนว่ามีแอปอะไรอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองมา swipe กันดูปุ๊บ อันนี้ก็เป็น ยู ไอ ของจอด้านนอกนะครับ มันจะมีการใช้พวก swipe gesture ครับในการทำงาน ปัดซ้ายปัดขวา ถ้าเกิดเราปัดซ้ายนะครับ จะเข้ากล้องนะครับ แต่ถ้าเปิดเราปัดขวา ก็จะเป็นการเปิดแอปต่างๆ ที่เราตั้งค่าเอาไว้ว่าจะให้เรียกใช้งานจากบนหน้าจอนะครับ ปัดจากบนลงมานะครับ ก็จะเป็นพวก shortcut ต่างๆ เปิดพวก Wi-Fi แชร์ Hotspot นะครับ เปิดพวก Airplane Mode ด้านล่างก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆ ที่เราเปิดทิ้งเอาไว้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับแอปตัวไหนที่เราตั้งค่าให้เปิดใช้งานบนจอด้านนอกได้ พอเราแตะปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาเปิดได้ใช้งานเลยนะครับ อย่างเช่นตัวของ Google Map ครับ
Wow.
คือผมสามารถถือมือเดียวใช้งานนะครับ ไถไถนู่นนั่นนี่บางคนบอกว่าแล้วแบบนี้พิมพ์ยังไงอ่ะ พิมพ์ได้ ทำไมจะพิมพ์ไม่ได้อ่ะ นะครับ นี่ครับก็พิมพ์ไปเลย ซึ่งไม่ได้มีแค่ Google Map นะครับ คุณสามารถจะเปิดเอา Netflix มาดูจอนอกก็ได้ นี่ครับก็ใช้ดูจอนอกได้เผื่อแบบไม่ต้องการจะกางจอตลอดเวลานะครับเนี่ยครับแล้วก็มีตัว continuity นะครับกางออกมาแล้วจอข้างในก็ พร้อมเล่นต่อเลยนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจอด้านนอกครับใช้โทรออกรับสายได้โดยไม่ต้องเปิดฝาครับอย่างเช่นเรากดมาตรงนี้นะครับที่แป้นพิมพ์ก็กดเบอร์ไปเลย โทรใครก็กดแล้วก็โทรออกได้เลยซึ่งการใช้งานตัวเครื่องขณะฝาพับเอาไว้อยู่นะครับก็โทรออกได้จะเป็นการเปิด speaker หรือถ้าเกิดเราใช้หูฟังบลูทูธอยู่ก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านหูฟังบลูทูธหรือว่าผ่านหูฟังแบบมีสายผ่านช่อง Type C ด้านล่างนี่แหละซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ว่าตัวของ Moto RAZR 5G เนี่ยต้องมีไมโครโฟนหลายตัวเพราะการใช้งานแบบนี้แหละครับไมค์ตัวแรกครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับใกล้กับช่องลำโพงนะครับไมค์ตัวที่สองนะครับอยู่บนฝาพับด้านหลังตรงนี้เผื่อเวลาที่เรากางออกปุ๊บแบบนี้นะครับก็จะเป็นการใช้เป็นไมค์ทำ noise cancellation ก็คือตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปนั่นเอง แล้วไมค์ตัวที่สามล่ะอยู่ตรงไหน ช่องนี้เลยครับตัวที่สี่ อยู่ข้างล่างด้านหลังตรงนี้มีไมค์สี่จุดนะครับเพื่อการใช้งานทั้งเรื่องของการตัดเสียงแล้วการบันทึกวิดีโอนะครับทำให้ตัวของ Moto RAZR เนี่ยเวลาถ่ายพวกวิดีโอต่างๆก็จะเก็บเสียงแล้วก็ทำ noise cancellation ได้ดีด้วยนะครับนอกจากการคุยแล้วแต่เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่า
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลขสามสามหก
ใจเย็นยังไม่ได้ไป
เข้าสู่ซอยลาดพร้าว
ยังไม่ไป เรื่องนึงที่หลายคนกังวลกันก็คือพวกมือถือจอพับแบบนี้เนี่ยรอบที่แล้วก็เจอปัญหาว่าไอ้ตอนเล่นเกมเหมือนทัชสกรีนมันตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับของโมโตนะครับเราก็ test มาแล้วนะครับตัวทัชสกรีนนั้นถือว่าตอบสนองได้ดีกว่าที่คิดไว้นะครับ multi ทง multi-touch เนี่ยก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับซึ่งในการทดสอบทัชสกรีนนะครับเราก็ลองเอานิ้วมาลากไปลากมาตัดข้ามไปข้ามมาดูนะครับก็ไม่เจอการที่ว่าทัชมันจะเด้งหรือเปลี่ยนจุดนะครับเข้ามาใกล้กันแล้วก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับ Motorola ก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Moto Game Time นะครับเข้ามาเสริมโดยระหว่างที่เราเล่นเกมนะครับสามารถจะ swipe หน้าจอจากด้านซ้ายออกมานะครับมี option เสริมให้เราสามารถจะเลือกจับภาพหน้าจอบันทึกวิดีโอเรียกแอปที่ต้องการสลับมาใช้งานชั่วคราวก่อนนะครับรวมถึงเอาไว้ปิดการแจ้งเตือนต่างๆได้ด้วยนะครับนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งค่าเพิ่มเติมเช่นบล็อกการแจ้งเตือนนะครับบล็อกการโทรไปเลยก็ได้ระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่นะครับแล้วก็ยังสามารถสร้างทางลัดแอปด้วยนะครับอย่างเช่นตัว Facebook กับ ไลน์ นะครับให้สามารถจะเลือกเปิดได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันพอแตะ Game Time ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อาจจะเปิด Facebook ตึ๊บก็จะเป็นหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับให้เราสามารถจะเลื่อนถ่ายดูฟีดดูได้นะครับซึ่งดูการทดสอบนะครับคงไม่เท่ากับการเล่นจริงครับเดี๋ยวลองไปดูตอนที่เราเล่นเกมเลยทั้งตัวของ แอล แอล Wild Rift นะครับ Genshin Impact แล้วก็ พับ จี นะครับว่าจังหวะที่เราเข้าไปบวกครับเปิด team fight เนี่ยเป็นยังไงบ้าง สำหรับกล้องของ Moto RAZR ห้า จี นะครับ อันนี้ไม่ได้มีแค่กล้องหลังตัวเดียวนะครับ เพราะว่าด้านในยังมีกล้องเซลฟี่ความละเอียดสูงครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซลอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้งานในการถ่ายเซลฟี่เมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะครับผม นี่ แล้วก็สามารถจะเปิดเซลฟี่กันได้นะครับตัวโหมดการถ่ายภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการถ่ายภาพบุคคลนะครับ การถ่ายภาพแบบเลือกเอาสีเฉพาะจุด มีโหมดกลางคืนที่ถ่ายด้วยนะครับ แล้วก็พวกภาพวิดีโอต่างๆ แล้วก็เซลฟี่กลุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่ะ สีเฉพาะจุดปุ๊บอันนี้จะเป็นการเลือกเฉพาะสีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ของตัวโมโตนะครับ เช่น เราจะเลือกสีแดง สีเขียว หรือว่าสีอะไรก็ได้ ที่เราต้องการจะโฟกัสให้มันเด่นขึ้นมาครับ ส่วนที่เหลือจะกลายเป็นสีขาวดำ monochrome ทั้งหมด ซึ่งระหว่างที่เราใช้งานกล้องครับ มันก็จะมีเหมือนกับว่าให้ยิ้มนะ จะได้ถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับ โหมดภาพบุคคลนะครับ สีเฉพาะจุด แล้วก็พวกโหมดกลางคืน พวกถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็มีพวก light filter นะครับ เอาไว้ปรับเรื่องของโทนสีต่างๆ แบบที่เราชอบได้นะครับ นี่ ก็จะมีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้งานกับตัวกล้องหลังได้ด้วยนะครับ แต่นี้เราจะพลิกมาเป็นกล้องหน้าด้วยการปิดฝา แล้วก็ทำการถ่ายเซลฟี่นะครับ นี่มา สะบัดเลยง่ายกว่าเยอะนะครับ นี่ ในโหมดรูปภาพนะครับ กล้องหน้าก็สามารถจะเลือกปรับใช้ฟีเจอร์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราเลือกใช้ Light Filter เปิดมาก็จะเป็นโทนสีให้เราเลือกปรับนะครับ แบบนี้เห็นไหม แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง ระวังถ่ายแล้วจะเป็นมุมเสยนะครับ อาจจะต้องลองพลิก ได้มุมกดคราวนี้หน้าเรียวแน่นอนนะครับนี่เห็นไหม
Okay.
ซึ่งตัวกล้องหลักของ Moto RAZR 5G ครับก็มาพร้อมกับความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Pixel Binning นะครับในการรวมแสงให้ภาพนั้นดูสว่าง แล้วก็สีสันสวยงามขึ้นนั่นเอง ส่วนในการถ่ายวิดีโอครับก็รองรับสูงสุดที่ สี่ เค หรือว่า Ultra เอช ดี นะครับ ยังไงลองชมตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอจาก Moto RAZR 5G กันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ทดลองใช้นะครับตัวกล้องของ Moto RAZR 5G ครับในการถ่ายวิดีโอ เลือกความละเอียดเต็มพิกัดที่ สี่ เค นะครับ ยู เอช ดี เลยทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็เวลาประมาณ กำลังจะแปดโมงนะครับวันนี้ก็จะแดดจ้านิดนึงแล้วเพิ่งวิ่งมาด้วยน่าอาจจะมันนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องของทิวทัศน์แล้วกันครับ อันนี้คือใช้ตัวกล้องด้านนอกครับในการถ่ายก็เดี๋ยวจะลองพลิกให้ดูแล้วกันว่า พลิกเหมือนเป็นกล้องหลังนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกล้องบนฝาพับตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับที่สามารถถ่ายเป็น โฟร์ เค ยู เอช ดี ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆดูนะครับ อีกตัวนึงก็คือกล้องข้างในครับดูกันว่าถ้าเกิดเป็นกล้องข้างในเนี่ยเวลาถ่ายวิดีโอออกมาจะเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวไปดูตัวกล้องนี้กับความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก่อนแล้วกันนะครับ บอกว่าตัวกล้องข้างในเนี่ยจะสามารถบันทึกได้ความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับไม่มีโหมด สี่ เค นะครับก็เดี๋ยวลองเดินถ่ายมาเรื่อยๆดูนะครับว่า ตัวภาพสั่นเสริญอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกครับแดดมันจะแรงนิดนึงแล้วก็มีเงาไม้ผสมมาด้วยทำให้บางทีหน้าเราก็จะมีการแบบแสงตกบ้างเงามาแทรกบ้างนะครับแต่รวมแล้วถือว่าการคุมพวก white balance ค่อนข้างโอเคนะครับคือหน้าผมก็ยังมองเห็นชัดอยู่ในช็อตที่อย่างนี้ครับย้อนแสงเต็มๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นกล้องด้านใน ยี่สิบล้านพิกเซลนะครับของตัว RAZR ห้า จี ครับ อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่าวิดีโอสีเฉพาะจุดนะครับก็คืออันนี้ผมแตะเลือกเป็นสีฟ้าครับระหว่างที่เดินถ่ายทำให้ ภาพทั้งหมดที่เป็นสีอื่นครับถูกแปลงเป็นขาวดำนะครับจะมีช่องฟ้าด้านบนที่ในบางมุมถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันก็จะกลับมาด้วยครับแต่ว่าอันนี้คือ บางจุดบางหนุ่มก็มีการปรับเรื่องของ white balance ทำให้สภาพแสงมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับระหว่างที่ถ่ายเนี่ยเราสามารถจะเลือกเปลี่ยนสีได้นะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นสีเขียวแล้วซึ่งผมกลายเป็นสีเทาถูกไหมครับกระเป๋าผมก็กลายเป็นสีเทาด้วยเอาติดแดงมานิดนึงแล้วกันครับแต่ว่าเดี๋ยวลอง ขยับเรื่องของโทนสีไปหน่อยนึงแล้วกันนะ
ถ้าขยับไปเขียวมากๆเนี่ยมันก็จะตัดสีอื่นได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกปรับตัดประมาณไหนนะฮะ
จากที่ลองใช้งาน Moto RAZR ห้าG มานะครับก็ต้องบอกว่าผมใส่ซิมเสียบ ห้าจี เอาไว้เลยนะครับซึ่งตัวแบตเตอรี่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยตอนแรกแอบกังวลว่าเอ๊ะมันจะพอหรือเปล่าครับแต่พอใช้งานจริงแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันอยู่ได้นะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้งานจอด้านนอกในการเช็คข้อความต่างๆครับแล้วก็การแจ้งเตือนด้วยเลยไม่ต้องเปิดจอด้านในแต่ถ้าเกิดว่าใครมีการเปิดใช้งานหน้าจอด้านในบ่อยๆหรือมีการเล่นเกมด้วยนะครับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็อาจจะไม่เท่ากันครับต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนของ Motorola นี่คือรุ่นที่คุณต้องกลับมาสัมผัสมันแล้วครับกับ RAZR ห้าG วัสดุตัวเครื่องนะครับพรีเมียมหรูหรามากๆมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับที่เป็น Pure Android นะครับใช้งานลื่นไหลสุดๆรองรับการใช้งาน ห้าจี พร้อมเชื่อมต่อทุกสิ่งอย่างในโลกออนไลน์แบบรวดเร็วทันใจนะครับโหลดหนังขนาดใหญ่ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นแถมด้วยหน้าจอพับได้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งจอด้านนอก ในขณะที่พับเครื่อง Slim Profile มากๆพกพาง่ายสะดวกใส่กระเป๋าไหนก็ได้นะครับหรือต้องการจะกางหน้าจอออกมาใช้งานเต็มรูปแบบก็แค่เปิดฝาเท่านั้นเองครับผม สำหรับราคาของ Moto RAZR ห้าG นะครับเปิดตัวมาที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโดยในไทยจะมีจำหน่ายเพียงแค่สีเดียวคือสีดำ Polish Graphite สำหรับใครที่มีคำถามอยากรู้อะไรเพิ่มเติมครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปได้ครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยตอบให้แล้วกันนะอยากรู้อะไรก็เมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ